สวัสดีครับมาพบกับแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้ก็ ด้านหน้านะครับมีลำคลองนะครับ แล้วก็ติดภูเขาด้วยนะครับทางด้านหน้ากันนี่ก็ติดภูเขาเหมือนกันนะครับลำคลองสีฟ้านะครับ มีถนนเข้าก่อนอื่นเดี๋ยวไปให้ฟังเสียงน้ำในคลองก่อน
แปลงนี้เหรอ
อืม
แปลงที่ว่ามีคนปลูกของนี่นะ
อืม
อ๋อเนี่ยพร้อมสิ่งปลูกสร้างนี่เหรอสิ่งปลูกสร้างนี่
ค่ะ เอาละมาต่อนะครับ ก็วันที่เข้าไปนะครับเข้าวันที่เข้าไปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เจ้าของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็เลย ยังไม่เข้าไปข้างในนะครับ ก็เลยถ่ายจากข้างนอกเอานะครับ แล้วก็ ใช้มุมสูงถ่ายนะครับ ก็ตัวที่ดินนะครับ ก็ขนาดเกือบหนึ่งไร่นะครับ อยู่ที่บ้านข่อยตำบลบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลนะครับ จากตัวถนนพหลโยธินนะครับ ก็จากพหลโยธินมาเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวบ้านข่อยเนี่ยนะครับ มาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรด้วยกันนะครับ ก็ หน้าตาที่ดินก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าของ เก่านะครับ ก็กำลัง ทำบ้านสวนอยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็ กำลังจะขายแล้วล่ะนะครับ นี่ก็จะให้เห็นนะครับ ก็ บรรยากาศสวยๆนะครับ ตัวนี้นี่ก็ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ที่เห็นเป็นป่าทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็มีภูเขาอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นติดกับอุทยานแห่งชาตินะครับ ตัวที่ดิน แปลงนี้เป็นโฉนดนะครับ ของของเราที่เอามาขายนี่เนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็ โฉนดทุกแปลงนะครับ มีนานๆจะมีนสสามบ้าง แต่ว่า ส่วนใหญ่นี่เป็นโฉนดนะครับหน้าตาที่ดินก็เนื้อที่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ น้ำดีนะครับ น้ำดีดินดีนะครับแถวๆนี้นะครับ นี่ก็ ถ้ามาหน้าฝนนะครับ แถวนี้เนี่ยจะเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็เห็น เวลาข้าว ออกรวงเนี่ยก็จะเหลืองอร่ามเลยล่ะนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นตัวที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปนะครับ ให้เห็นว่าตัวชุมชนเนี่ยอยู่ไหนนะครับ ก็ ชุมชนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็คือชุมชนบ้านข่อยนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลนะครับ ก็ใกล้ๆกับถนนพหลโยธินนะครับพหลโยธินก็เลาะ ใกล้ๆกับ ภูเขานี่แหละนะครับแล้วก็ข้ามจากภูเขานี้ไปนะครับก็จะ เป็นมหาวิทยาลัยพะเยาละก็จะไปจ้าเอนะครับห่างจากมหาวิทยาลัยพะเยาในประมาณ สิบ สิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับจากจุดนี้นะครับก็จากจุดนี้ไปตัวจังหวัดพะเยานะครับน่าจะประมาณ สามสิบกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่ตัวอำเภองาวจังหวัดลำปางนี่ก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับ ก็อยู่ระหว่างสองพื้นที่นี้นะครับแล้วก็ข้างๆภูเขาตรงนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังทำ รถไฟอยู่นะครับรถไฟ เส้นเด่นชัยนะครับจังหวัดแพร่นะครับจะทะลุไปที่เชียงของนะครับทะลุไปจ่อ ค้าขายกับประเทศจีนเนาะตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ให้เห็น บรรยากาศอีกสักหน่อยนึงนะครับก็ อันนี้ก็เดี๋ยว จะหมุนมานะครับไปเห็นภูเขานะครับอุทยานนะครับฝั่งนู้นก็เป็นอุทยานเหมือนกันนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยข้ามเขาไปหน่อยนึงนี่ก็จะไปจังหวัดแพร่นะครับไป อุทยานแห่งชาติแม่ยมนะครับแก่งเสือเต้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มีถนนถนนที่ผ่านหน้าที่ดินเรานะครับก็เส้นเดียวกันนี่แหละนะครับมีข้างหลังนะครับจะเห็นแล้วว่า มีภูเขาอยู่นะครับ บรรยากาศก็ บรรยากาศดีนะครับประมาณนี้นะครับก็ ของผมนะครับคอนเซปต์เดิมนะครับซื้อเพราะชอบนะครับ <laughs> ชอบชอบทุ่งนาป่าเขานะครับแต่ละแปลงนะครับก็ ถ้าขายได้ก็ขายนะครับขายไม่ได้ผมก็เก็บประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าสวยๆแบบนี้มาซื้อไปเก็บกันเถอะนะครับมาซื้อทำบ้านสวนกันนะครับแปลงนี้ไฟฟ้ายังไม่ถึงนะครับ ไฟฟ้าไม่ถึงเนาะ แต่ว่าก็เป็นแปลงสวยๆน้ำดีนะครับ ราคานี้ฟรีโอนนะครับถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ